สวัสดีครับ อยู่กับผมโตรันซ่านะครับ วันนี้จะมารีวิวเกมที่ชื่อเกมว่า Knight Lord นะฮะสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว RPG นะครับที่ผสมผสานกับแนวเอ่อวางแผนกลยุทธ์นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบว่าเอ่อจัดทีมปาร์ตี้นะครับที่จะต้องมีสมาชิกในทีมเนี่ยทั้งหมด สี่ คนด้วยกันนะฮะซึ่งก็จะมีตัวละครที่จะให้เราเลือกเข้ามาปาร์ตี้กัน จะมีแตกต่างกันออกไปนะครับมีทั้งเอ่อเป็นอาชีพ rogue archer นะฮะ healer นะครับ mage แล้วก็แท้งนะฮะเราเอ่อจำเป็นจะต้องจัดทีมให้ดีนะครับเพื่อที่จะเอาชนะในการต่อสู้ให้ได้นะฮะเนื้อเรื่องก็จะมีแบบว่ารวมๆกันแล้วเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่า ด่านที่จะให้เราเล่นเนี่ยมากมายเลยฮะไม่ไม่ต่ำกว่า ร้อยสิบ ด่านเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของระบบให้เราเล่นก็คือเป็นระบบ Arena นะครับที่จะเอาไว้สำหรับคนที่อยากจะต่อสู้ พี วี พี กันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีให้ต่อสู้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีระบบที่เป็นเอ่อ training ground นะครับเอาไว้สำหรับฝึกฝนตัวเรานั่นเองนะครับเพื่อให้เราเก่งขึ้นนั่นแหละนะฮะประมาณนั้นนะครับผมก็สำหรับเกมนี้ก็จะมีให้เลือกหลากหลายภาษาเลยนะฮะก็ที่ผมเลือกมาก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับในส่วนภาษาไทยนั้นยังไม่มีนะฮะแล้วก็คนที่อยากจะโหลดเล่นเกมนี้ก็สามารถที่จะโหลดได้นะครับโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยโปรแกรมอย่างอื่นนะครับมีเป็น Play Store ก็สามารถโหลดได้เลยพิมพ์ชื่อเกมเข้าไปก็มีให้โหลดแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ มาเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันดีกว่านะครับกด Tap to Start เข้าไปเลยตรงนี้ผมตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วก็เลือกเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อืม ก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะฮะอืม สักแป๊บสักแป๊บ เร็วๆสิจ้าเออมาแล้ว เฮ้ยจะค้างอยู่ทำไมนานจังเลย ก็หลายๆเกมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็จะต้องรอมันโหลด อยู่ร่ำไป <laughs> อ่าโอเคอันนี้ก็เป็นเอ่อบอกเล่าเนื้อเรื่องต่างๆนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากมายนะครับก็ผ่านๆไปนะฮะ อืมมาแล้ว อันนี้เราอยากจะดูก็ได้หรือไม่อยากจะดูก็ได้นะครับแล้วแต่เราว่าจะอะไรยังไงนะ อืมนะก็มีมาเป็นเนื้อเรื่องเลยนะฮะมันก็จะแบบว่า อะไรยังไงก็ว่ากันไปอ่ะกด skip ข้ามไปนี่พร้อมแล้ว เราไปจัดการ โอ้โหเสียงดังไปปะวะ เอาลดลงอีกหน่อยอ่าโอเค วิ่งไปครับเราต้องไปจัดการมอน ฮุโช นี่ skip ข้ามครับพร้อมต่อสู้ลุย นี่แน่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  ฟันเลยฟันเลยฟันเลย นี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะโอ้โหสุดยอดไปเลย ภาพก็ถือว่าสวยน่าเล่นทีเดียวนะครับสำหรับเกมนี้นะ อีกหนึ่งเกมก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าภาพสวยเลยแหละนะฮะ อ่า ต่อไปเป็นการใช้ skill ครับ เอาไว้ต่อสู้อีกนั่นแหละนะ โอ้โห skill สุดยอด skill อื่นบ้าง เป็นไงอ้าวตายแล้วเหรอ โอ้ย มีมังกรบินมาด้วย มันคืออะไรเนี่ย มันจะบินมาหาเราจัดการเราใช่ไหม มังกรมันเข้าไปอยู่ในป้อมแล้วครับ แล้วก็มันทำอะไรฮะ โอ้ ไปไหนไม่รู้แล้ว วิ่งมา โอ้โห เจอไอ้นี่บอสตัวนี้ เราจะต้องต่อสู้กับมันใช่ไหม เย่อ อ่า มีคนมาช่วยอีกคนแล้ว นี่ ข้ามาช่วยแล้ว ไม่ต้องห่วง เราจะไปด้วยกัน ไม่ว่าจะตายหรือยังไงก็ตาม มา จัดการมัน จัดการมันเลย เฮ้ย อันนี้เราใช้อะไรได้บ้างวะ อันนี้ลดลงมาก่อน ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน เฮ้ย ใช้ skill ใช่ไหม นี่แน่ โอ้โห โอ้โห ครั้งเดียวจอดฮะ สุดยอดไปเลยเพื่อน และเราก็จะข้ามไปดินแดนอีกหนึ่งดินแดนด้วยกัน นี่ ก็มีอาวุธหลากหลายครับ ตั้งแต่อาวุธสีธรรมดาเขียวน้ำเงิน ม่วงนะ โอ้โห แสดงว่าสีแดงนี่เป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อ เลิศเลอ perfect ที่สุดแล้วนะครับสำหรับอาวุธนะ อ่า มาแล้ว โอ้โห มันเนื้อเรื่องมันเยอะไปเปล่าวะ ผมว่าข้ามดีกว่า เออ อ่ะ ข้ามเนื้อเรื่องไปเลย ไม่ต้องไปฝึกฝนอะไรมากหรอก มันก็เล่นอะไรไม่ ไม่ ไม่ยากเท่าไหร่นักหรอกเนาะ <laughs> นะ อันนี้ผมกด skip ข้ามมาแล้ว มาแล้ว นี่คือ เอ่อ เมืองเริ่มต้นที่เราจะเล่นใช่หรือไม่ อ่า ไป ไปที่ shop ครับ เราจะไป shop กัน เอ่อ อันนี้คืออะไร เปิดซื้อใหม่ หมื่นแปดครับ ดูดิว่าเปิดแล้วจะได้อะไรฮะ คลิกครับผม โอ้โห นี่ครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ น่าจะเป็นการ์ดตัวละครอะไรสักอย่างหนึ่ง ปั๊บ มาอีกแล้ว นี่ เสียนี่นะ เสียเพชรสองร้อยนะครับ อันนี้มันต้องดีกว่าเดิม ฮะ ให้เราทำอะไรอีกล่ะ มา มาที่นี่ครับ ต่อ Hall of Hero ครับผม Summon ครับ หนึ่งพันโก เฮ้ย โอ้โห นี่ โอ้โห สวยงามมาก ดาวเดียว โอ้ใส่อาวุธสุดยอดเลยนะฮะ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งครับ เรา summon มันฮะ เราจะได้มีมาช่วยต่อสู้กับเราไง นะครับผมนี่เรียบร้อย เย่ ตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะฮะ มาครับไปที่โหมดเนื้อเรื่องกัน เริ่มแรกด่านแรกครับ นี่เราก็ต้องเล่นไปเรื่อยฮะ มันเป็นโหมดเนื้อเรื่องนะฮะ เราก็ต้องเล่นผ่านไปเรื่อย แล้วก็เอาเพื่อนไปด้วย นี่ ไปแล้วครับ มีการเสีย energy เวลาเล่นด้วยนะ เออ ลุย โอ้ย เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ให้โหลดด้วยนะ แต่ว่าสำหรับใครที่ขี้เกียจกดลิงก์ก็ไปพิมพ์ชื่อที่ ตามแอปได้เลยนะฮะ พิมพ์ง่ายๆ มาแล้ว จัดการมัน นี่นะ เฮ้ย จริงๆมัน auto ได้นี่หว่า เฮ้ย นี่มัน auto หรืออะไรวะ อ๋อ เอ้ย มาทำอะไรอยู่ เราจะต้องไปจัดการมัน อันนี้เราขยายหน้าจอให้มันดูกว้างขึ้นมานะครับ ก็ดูสวยขึ้นมากว่าเดิม เออ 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 นี่แน่ เรียบร้อยเพื่อน ไปกันต่อครับ ฮะ มันคือตัวอะไรวะ ไปไหนแล้ว โอ้โห มีบอสโผล่มาอีกแล้วครับ สองหัว จัดการต่อสู้กับมัน skill ด้วยนี่ skill ไปเลย นี่แน่ โอ้โห อึชเออหือ เลือดบอสใช่ย่อยนะ อืม จากเหลืองเป็นสีม่วงต่อ บอส ใช้ skill หน่อยเป็นไงเพื่อน นี่ นี่ skill นี้ไร้กาจ skill นี้ เออ เราเปลี่ยนตัวเล่นได้นะ อ่า เรียบร้อยแล้ว ชนะแล้ว ฮ่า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  เย้ วู้ฮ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 ู้ อย่าสามดาว โอเค อ่า ก็ ผ่านไปได้ด้วยดี แรกๆครับ ไม่มีคำว่าแพ้ทุกเกมนะฮะ เออ โอ้ย นี่ได้ของอะไรมาบ้างครับ ไอตรง item อะไรก็ว่าไป level up ด้วย เออ แล้วก็มันใช้เราทำอะไรต่อครับ แรกๆก็ต้องสอนเราก่อนแหละนะ อ่า อันนี้มันคืออะไร ให้เรากดไปตรงนี้ อ่าฮะ สร้างสร้าง กด กดสร้างนั่นเอง มันมีให้สร้างเป็นฐานฐานเลยนะฮะเนี่ย อ่า production อันนี้คืออะไรวะ เอาไว้ปกป้อง เอ่อ ฐานเราใช่ไหม นี่ ไปต่อสู้กันต่อ อ้าว ไม่ใช่ต่อสู้นี่หว่า ใส่อาวุธ นี่ มีอาวุธให้เราใส่แล้ว ปั๊บ เรียบร้อย ความสามารถก็เพิ่มขึ้นมาทันที หลังจากความสามารถเพิ่มขึ้นมาแล้ว เราก็ต้องไปต่อสู้กันต่อนะครับ กับโหมดเนื้อเรื่องนั่นเอง อ่า ตอนนี้เรามีทีมประมาณนี้แหละ อ่ะ กดเข้าไปสู้เลย พร้อมลุย ตอนนี้เรายังเลเวลสองเองนะฮะ มาแล้ว เราไปลุยกันต่อดีกว่าเพื่อน มีกระตุกเหมือนกันนะ <laughs> เรียบร้อย ไปกันต่อเลย เฮ้ย ไอ้นี่อีกแล้ว ไปดิ เอาไม่ไปอ่ะ โอเค ไปแล้ว จัดการ ใช้ skill ด้วย นี่ skill นี้ ไปไหนล่ะ เออ ผมว่ามันไกลไปนะ อืม อันนี้ดีกว่า ให้มันเป็นแบบมุมกล้องแบบ auto ดีกว่าเนาะ เอ้ายัง มาทางนี้ เราต้องมาทางนี้ดีกว่า เย่ ไปเลยเพื่อน มาอีกแล้ว กดข้ามครับ เจอบอส นี่แน่ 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 skill ไปเลย บอสอยู่ข้างหลัง เอื้อเอื้อโดนอะไรวะ โอ้โห โอ้โห วิ่งเข้าไม่ได้เลยอะ <laughs> เออ เรียบร้อย อ่า ก็ยังชั่วหน่อย โทรศัพท์ผมก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะฮะ อาจจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะ เพราะว่าเกมก็เอ่อภาพมันค่อนข้างสวยอะ สเปคมันก็น่าจะพอสมควร ฮึบ โหลดนานอีกแล้ว เย่ มันจะให้เราทำอะไรอีกหรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องเอ่อไปจัดการเองแล้ว มันจะไม่สอนอะไรเราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ ก็กดออกมา อ่า complete แล้ว นี่ complete หมดแล้ว นี่ เรียบร้อย เอ่อ มีฟรีไหม นี่ไงฟรี เปิดเลย เปิดฟรี ปั๊บ โอ้โห ยาครับผม เอ่อ ไม่มีอะไรให้เราฟรี นี่ไง ซองจดหมายตรงนี้น่าจะเป็นของฟรี แน่นอน นี่รองเท้าสองดาว แล้วก็โอ้โห เพชรอีกแปดร้อยครับผม อ่า อันนี้เอาไว้ให้เราแบบว่าไปทดลองใช้ได้ Action Point อืม Challenge ต่างๆนะครับ เราก็มากดรับ อ่า Level Up เลย เย่ ออกไป แล้วก็มาดูที่ โฮของเราครับ อ่า มีของให้ใส่แล้ว อ่า เราจะใส่อะไรดีล่ะ อุ้ย ลบสอง บวกหก อืม เดี๋ยวนะ ดูตัวอื่นก่อนนะ อ่า อันนี้ใส่อะไรก็ได้ Equip ไป นี่ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ชุบ เย่ อัปเกรดได้ด้วยนะครับผม นี่ ดูการอัปเกรดของเรา เราต้องใช้ของพวกนี้มาอัปเกรดใส่ด้วยเหรอ อ๋อ นี่ไง มันถึงจะอัปเกรดได้ ไม่เอา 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 อ่า อ่า มีเกราะด้วยนะครับ อันนี้เอามาใส่กับตัวตัวหลักของเราดีกว่า นี่ สองดาวตัวนี้ มาดูที่ Equip ก่อน นี่ใส่ไปเลย ปั๊บ ความสามารถเพิ่มขึ้นทันที Accessory ยังไม่มี อุ๊ยอุ๊ย เอ่อ skill skill เพิ่ม skill ก่อน มาดูที่ skill กัน อัปเกรดเลย max ก็ได้เท่านี้ เพิ่งจะเลเวลสามเองไง อัปเกรดครับ นี่ เสร็จ ตัวนี้ด้วย อ่า โอเค เดี๋ยวหลังจากที่เราอัปเกรดอะไรเสร็จแล้วก็พร้อมที่จะไปลุยกันต่อ อ่า อันนี้คือเมืองของเรา นี่ ยังอัปเกรดไม่ได้ แต่สามารถย้ายได้นะฮะ เออ ไปเดี๋ยวเราไปโหมด story กันก่อนนะครับ ถ้าไปโหมดอื่นๆยังไม่พร้อมหรอกนะสำหรับตัวเราเพราะว่ามันยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะเล่นอีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะฮะ ไปลองตะลุยกันอีกสักรอบ ก็มันก็น่าจะมีของอะไรมาให้เราเอ่อ ได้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 หากันด้วยแหละนะครับ ไปลุย จัดการมัน นี่แน่นี่แน่ อืม เสร็จ เฮ้ย โอ้ มันยังโผล่มาเรื่อยๆ มีอะไรมาเพิ่มอีกอะ โอ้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  อึช มันวิ่งเข้ามาหาเราเลยครับผม มาแล้วบอส มาเลยเราไม่กลัวหรอก พร้อม กด skip ข้ามไป มันจะพูดอะไรก็ช่างมัน อ้าวมึงวิ่งไปไหนอะ วิ่งไปไหนครับ วิ่งมาตรงนี้ไหมครับ <laughs> อ้าวชนะแล้วเหรอ อะไรวะ แล้วบอสเมื่อกี้นี้ไม่ฆ่ามันไง เออ มีธนูมาเพิ่มครับ ได้ธนูมา อืม เย่เลเวลสี่เลย ทีเดียวเชียว ก็เอ่อ เมื่อกี้นี้ของมาเพิ่ม มาดูที่กระเป๋าเรา เอ่อ อะไรวะเนี่ย อุ้ย อันนี้มันไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเรานะ <laughs> หมายถึงว่า เราเข้ามาดู ว่าเออถ้าเราอยากได้ของพวกนี้เราต้องทำไงบ้าง อ่าฮะ ค่อนข้างจะหนักหน่วงทีเดียวเชียว เอ่อ มีของอะไรไหมนี่ไง เห็นป่ะ ก็มีธนูนี้ equip เอ้ย อ้าว อ๋อ มันใส่ได้สองข้างนี่หว่า ปัติโท ดาบอันนี้ ใส่อันนี้แทนได้ไหม เออ ความสามารถก็เพิ่มขึ้นมาหน่อย แล้วก็ อีกตัวหนึ่ง เอาใส่ไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อ ไอตัวนี้ก็ใส่ ไอตัวนี้ใส่อันนี้ ใส่นี่ก็ได้ มันใส่ มันใส่ทั้งสองข้างไม่ได้อะอันเนี้ย อือฮึ เดี๋ยวเรามาที่ shop อีกสักรอบนะฮะ ก็ เราจะเปิด ลุ้นอีกสักอันดีกว่านี่ ลุ้นอันนี้เล่นๆ สองร้อย ลุ้นดิ ลุ้นดิ เออ มาเลย มันคืออะไร ว้าว เรามีอีกหนึ่งตัวมาช่วยแล้ว พอแค่นี้แล้วก็มาดู กันดีกว่า เอ้า เรายังได้ไม่ครบ ทำยังไงเราถึงจะได้ เราต้องไปซื้ออีก เพื่อที่จะเจอ เฮ้ย ต้องเก็บสะสมนั่นเอง ยังมีอีกหลายตัวเหลือเกินนะฮะ ตัวละครที่ที่เราจะสามารถเอ่อเก็บเอามาสะสมได้แบบว่า โอ้โห เยอะ เนี่ยเนี่ยตัวสวยๆนั้นเลยนะครับ ซึ่งก็ความสามารถแต่ละตัวมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งก็แบบว่า เอ่อเราสามารถที่จะเอาไปจัดแผนวางแผนกันได้นะ อืม ก็เล่นไปเรื่อยนะครับสำหรับเกมนี้ ที่ชอบนะนะครับผม ก็ถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิวต่อนะครับสำหรับ เกมนี้แล้วก็เมื่ออื่นมารีวิวให้ได้ดูกันเรื่อยๆนะครับสำหรับเกมนี้ก็เอาประมาณนี้ การรีวิวให้ดูคร่าวๆครับมาแนะนำให้ได้รู้กันว่ามีเกมอีกสักหนึ่งเกมนะครับผมแต่เดี๋ยวครั้งต่อไปก็จะมีเกมอื่นๆมาแนะนำด้วยนะครับก็เรื่อยๆนะ เปลี่ยนกันไปนะครับมีทั้งเกมเก่าและใหม่เสมอนะสำหรับช่องนี้นะครับผม ไปเจอกันคลิปต่อไปครับดูซิว่าจะมีเกมอะไรมารีวิวอีกนะฮะ คลิปนี้ก็เอาพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วฮะคลิปนี้สวัสดีทุกคนนะครับผม